ใต้สตั๊ดซับไม่ยั้งวันนี้เอาใจเหล่าชายหนุ่มด้วยการจัดอันดับ สิบ นักกีฬาสาวสวยที่เป็นกระแสในรายการโอลิมปิก เนื่องจากกีฬาโอลิมปิกเป็นรายการที่มีผู้เข้าแข่งขันทั่วโลก เลยทำให้เรามีโอกาสได้เห็นสาวสวยจากต่างแดนที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้น ความสามารถของพวกเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน อันดับที่ สิบ คาซุมิ อิชิกาวะ นักปิงปองสาววัย ยี่สิบแปด ปีจากประเทศเจ้าภาพ เธอได้รับฉายาว่านางฟ้าลูกเด้ง เจ แปน เป็นถึงดีกรีเจ้าของเหรียญเงินทีมหญิงจากโอลิมปิกลอนดอนปี สองพันสิบสอง เหรียญทองแดงทีมหญิงจากโอลิมปิกริโอปี สองพันสิบหก แชมป์โลกคู่ผสมปี สองพันสิบเจ็ด และเธอยังเคยไต่อันดับขึ้นไปสูงที่สุดถึงเบอร์ สาม ของโลก เนื่องจากคาซุมิเกิดมาในครอบครัวนักกีฬา คุณพ่อสอนให้เล่นปิงปองตั้งแต่เด็กๆ และมีคุมิ อิจิกาวะ คุณแม่แท้ๆของเธอเป็นโค้ชฝึกซ้อมให้ตลอดเวลา ทำให้มีฝีมือโดดเด่นมาตั้งแต่เยาวชน เก่งไม่พอได้หน้าตาที่สวย สดใสเห็นรอยยิ้มแล้ว เผลอยิ้มตามทุกที เธอได้เฉิดฉายออกทั้งรายการทีวี ถ่ายสปอตโฆษณา ถ่ายนิตยสารมากมาย ไม่นับรวมถึงพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังระดับโลกอีกหลายเจ้า สวยขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนติดตามเพียบ รวมผู้ติดตามทั้งหมดทุก ไอ จี เกือบ สามแสน คน อันดับที่ เก้า เลติเซีย บูโฟนี นักกีฬาสเก็ตบอร์ดจากประเทศบราซิล สเก็ตบอร์ดปีนหน้าผา เบสบอล ซอฟต์บอล คาราเต้ และกระดานโต้คลื่น เพิ่งได้รับการบรรจุให้เป็นกีฬาใหม่ในโอลิมปิกโตเกียว จึงเป็นโอกาสแจ้งเกิดของดาวรุ่งดวงใหม่ นำทัพโดยเลติเซีย บูโฟนี นักสเก็ตบอร์ดสาวสุดซิ่ง วัย ยี่สิบแปด ปี จากประเทศบราซิล เธอไม่ได้มาเล่นๆ แต่พกดีกรีแชมป์โลกมาหลายรายการ สาวเท่ขวัญใจคนรุ่นใหม่ เริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ เธอเล่าว่าตอนเด็กๆชอบออกไปขลุกอยู่กับบ้านเพื่อน หรือตามท้องถนน ต่อมาพ่อจับได้ ก็เขวี้ยงสเก็ตบอร์ดทิ้งไม่มีชิ้นดี และสั่งห้ามเล่นเด็ดขาด เธอต้องหนีพ่อไปซ้อมบอร์ดทุกวัน จนกระทั่งถึงอายุ สิบสี่ ปี ได้รับการชักชวนให้ลงแข่งขันรายการใหญ่ รายการ Summer X Games ที่แคลิฟอร์เนีย ใช้เวลาสะสมประสบการณ์ไม่นาน ก็สามารถคว้าเหรียญทองมาครองให้ชื่นใจ โดยสร้างสถิติเจ้าของ ห้า เหรียญทองจากการแข่งขัน X Games นอกจากได้รับการยกย่องให้เป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดที่โดดเด่นที่สุดแห่งยุค เธอยังมีแฟนๆติดตามทาง อินสตาแกรม มากกว่า สองจุดเก้า ล้าน และสร้างรายได้มหาศาลจากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังระดับโลก อันดับที่ แปด แซนดี้ มอริส นักกีฬากระโดดค้ำหญิงประเทศสหรัฐอเมริกา แซนดี้ มอริส อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นสาวสวยที่มีขนาดความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เรียนจบจากมหาวิทยาลัยอาร์คันซอ และมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนา แชเปิลฮิลล์ อาศัยอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา แต่น่าเสียดายที่สถานะหัวใจในปัจจุบันของเธอคือแต่งงานแล้ว แซนดี้ มอริส เริ่มต้นอาชีพนักกีฬาเมื่อปี สองพันสิบห้า หลังจากคว้าแชมป์เยาวชนระดับประเทศ และโอลิมปิกรุ่นจูเนียร์มาแล้ว ก็ยังสามารถคว้าเหรียญทองในรายการกรีฑาอินดอร์ชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด เหรียญเงินโอลิมปิกเกมส์ปี สองพันสิบหก และรองแชมป์โลกปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า อีกด้วย ส่วนระดับชิงแชมป์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา เธอก็ชนะเลิศมาแล้วทั้งหมด สี่ ครั้ง มีสถิติส่วนตัวดีที่สุดที่ความสูง ห้า เมตร อันดับที่ เจ็ด ฟาราแอน อับดุลฮาดี นักกีฬายิมนาสติกจากประเทศมาเลเซีย นักกีฬาสาวสวยอีกหนึ่งคนที่เรียกเสียงเชียร์ได้ไม่น้อยเลย ความสามารถด้านกีฬาของเธอก็มีดีไม่น้อยไปกว่าหน้าตา เพราะการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ เธอมาในฐานะนักกีฬายิมนาสติกหญิงคนแรกของมาเลเซีย ที่ตีตัวผ่านเข้ารอบคัดเลือก มาสู้ศึกรอบสุดท้ายได้ในรอบ ยี่สิบ ปีอีกด้วย ส่วนผลงานที่ผ่านมาของเธอ สามารถกวาดเหรียญทองมาได้ เจ็ด ครั้งในโซน Southeast Asian Games ทั้งหมด สิบสอง ครั้ง เป็นตัวชี้วัดเรื่องศักยภาพของเธอได้เป็นอย่างดี อันดับที่ หก เอมี่โคดามะ สาวน้อยคนนี้นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เข้าร่วมในรายการกีฬาโอลิมปิก แต่เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลด้วยหุ่นและหน้าตาที่น่ารักของเธอ เธอเป็นนักกีฬากระโดดไกลวัย สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยโทไค สำหรับข้อมูลของนางฟ้ากรีฑาชาวฮอกไกโดผู้นี้มีไม่มากนัก เนื่องจากเธออยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แถมในโซเชียลมีเดียของเธออย่าง อินสตาแกรม ก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวมากนัก ทั้งนี้คลิปไวรัลที่เธอแข่งกระโดดไกล คือรายการคัดตัวทีมชาติญี่ปุ่น เพื่อแข่งกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเมื่อเธอจบด้วยอันดับที่ ห้า ทำให้ไม่ติดทีมชาติมาโชว์ฝีมือและความน่ารักในโตเกียวเกมครั้งนี้ อันดับที่ ห้า อบิซักเซมเบิร์ก นักกีฬาเทควันโดจากประเทศอิสราเอล อีกหนึ่งนักกีฬาสาวสวยประจำสนามการแข่งขันเทควันโด ก็คือเธอคนนี้อบิซักเซมเบิร์ก นักกีฬาเทควันโดจากประเทศอิสราเอล สาวน้อยอายุเพียง สิบเก้า ปี ที่ฝีมือโดดเด่นไม่แพ้หน้าตาอีกหนึ่งคน ซึ่งเธอเกิดที่เมืองเจดาราประเทศอิสราเอล และได้เริ่มเล่นเทควันโดมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งมีการพัฒนาฝีมือการเล่นมาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเข้ามาติดทีมชาติได้ในที่สุด ตลอดเส้นทางการเป็นนักกีฬาเทควันโดของอบิซักเซมเบิร์ก ได้ทำผลงานคว้าเหรียญรางวัลมากมาย เคยคว้าเหรียญทองแดง รายการ World Junior Championship ในปี สองพันสิบหก ก่อนจะได้เหรียญทองแดงในเทควันโด ชิงแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่สำคัญเธอเคยได้ สาม เหรียญทองแดงในรุ่นจูเนียร์อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และก่อนหน้าจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เธอเพิ่งไปคว้าเหรียญทองมาครอบครองในศึกยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่ผ่านมา อันดับที่ สี่ เซล่ากูเนส นักกีฬาวอลเลย์บอลจากประเทศตุรกี เซล่ากูเนสเกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่มีสัดส่วนความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบแปด กิโลกรัม เธอหน้าตาสวยและฝีมือการเล่นกีฬาก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ทุกครั้งที่เธอลงสนามการแข่งขัน เธอจะเป็นที่จับตามองของบรรดากองเชียร์หนุ่มๆทั้งหลาย โดยเส้นทางกีฬาของเซล่ากูเนสนั้นเริ่มต้นเข้าสู่ทีมชาติตั้งแต่อายุได้เพียง สิบห้า ปี ในทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วก็ไต่อันดับมาต่อเนื่องจนสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จ โดยปัจจุบันเล่นในตำแหน่งป้องกันกลางให้กับอิสตันบูล และเป็นสมาชิกของทีมวอลเลย์บอลหญิงของทีมชาติตุรกี สำหรับผลงานโดดเด่นและสร้างชื่อให้กับเซล่ากูเนสที่ผ่านมา คือการคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงยังสามารถคว้ารองแชมป์เนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด และรองแชมป์ยุโรปปี สองพันสิบเก้า ได้อีกด้วย อันดับที่สาม เอริก้า ชมิด นักกีฬากรีฑาประเทศเยอรมนี เอริก้า ชมิด อายุ ยี่สิบสอง ปี ที่มีดีทั้งรูปร่างหน้าตา และฝีมือการวิ่งที่เชื่อว่าหนุ่มๆ ไม่น่าจะตามเธอได้ทัน เพราะผลงานการแข่งขันตลอดเส้นทางนักกีฬา เธอคว้าเหรียญรางวัลมาครองมากมาย เป็นถึงดีกรีเหรียญเงิน วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร ในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์ยุโรป รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเหรียญทองแดง วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เมื่อปี สองพันสิบเก้า การันตีว่าเธอไม่ได้สวยเซ็กซี่เพียงอย่างเดียว แต่ยังวิ่งเร็วอีกต่างหาก คำยืนยันที่ว่าลูก้า ชมิด เป็นนักกีฬาที่สวยจริง หุ่นและรูปร่าง perfect อีกอย่างคือการได้รับการติดต่อจากนิตยสารเพย์บอยให้เธอไปถ่ายแบบ แต่ด้วยใจรักในเส้นทางของนักกีฬามากกว่า เธอจึงปฏิเสธไป เพราะต้องการทุ่มเทสมาธิกับการฝึกซ้อมให้มากที่สุด เป็นที่น่าเสียดายสำหรับแฟนคลับหนุ่มๆ ที่จะได้เห็นเธอโพสท่าสวยๆ อันดับที่สอง ปูริน่า โนลอส นางฟ้าแห่งรัสเซีย สวยจนโซเชียลสะเทือน ปูริน่า โนลอส ตัวแทนจากประเทศรัสเซียที่เข้าแข่งขันในโอลิมปิกเกม ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยเธอเริ่มเข้าสู่วงการกระโดดข้ามครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ และสร้างสถิติการกระโดดได้สูงที่สุดคือ สี่จุดเจ็ดห้า เมตร นอกจากนี้เธอยังเป็น brand ambassador ให้กับไนกี้อีกด้วย อันดับที่หนึ่ง วาเลนติน่า อคอสตา กิลาโด นักยิงธนูสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากโคลอมเบีย พกดีกรีแชมป์เยาวชนโลกปี สองพันสิบเก้า เข้าร่วมโอลิมปิกเกมปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับลุคชิล สวมหมวกปีกสบายๆ และท่าจือปากของเธอที่เป็นกระแสโซเชียลในขณะนี้ นักธนูสาวสัญชาติโคลอมเบีย ถือเป็น shot of tournament ก็ว่าได้ เพราะคลิปเล็งยิงของสาวสวยหน้าคมคนนี้ ถูกแชร์สนั่นโซเชียลมีเดีย และถือเป็นอีกหนึ่งกระแสไวรัลโอลิมปิกที่จะถูกพูดถึงไปอีกนาน เธอเป็นนักกีฬาดาวรุ่ง ผู้มากความสามารถ เคยได้แชมป์โลกยิงธนูในระดับเยาวชนเมื่อปี สองพันสิบเก้า จากการลงแข่งแบบเดี่ยว และกวาดรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จากผลงานของเธอทำให้ปัจจุบันถูกจัดอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก นอกจากความเก่งกาจแล้ว วาเลนติน่าก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นนางฟ้านักยิงธนูจากความสวยน่ารักของเธอ และแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นดั่งหวัง เพราะวาเลนติน่าตกรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายในการแข่งขันยิงธนู แต่เชื่อว่าท่าจือปากในตำนานจะตราตรึงใจหนุ่มๆไปตลอดกาลขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องใต้สตั๊ดด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ